สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาดูบรรยากาศความเฮฮาของรุ่นน้อง รุ่นพี่ นักตบสาวไทยกันนะครับ ซึ่งวันนี้อย่างที่เรารู้กันว่า PEA ศรีสะเกษซึ่งเป็นทีมของนักตบสาวไทยนะครับ ก็สามารถเอาชนะสุพรีมไปได้และคว้าแชมป์ไปในที่สุด ซึ่งก่อนที่จะลงแข่ง เพียวก็ได้ดอกไม้นะครับ ได้รับช่อดอกไม้ช่อใหญ่เลย ซึ่งงานนี้พี่หน่องก็แซวบุ๋มบิ๋มนะครับ บุ๋มบิ๋มถึงกับตาร้อนหนักมากนะครับ เมื่อตนเองไม่ได้ดอกไม้ แต่ล่าสุดหลังจากที่การแข่งขันจบลง บุ๋มบิ๋มได้รับช่อดอกไม้แล้วนะครับ พี่หน่องก็ไม่พลาดที่จะแซวบุ๋มบิ๋มบอกว่าบุ๋มบิ๋มได้รับดอกไม้แล้วนะครับ
ยามี อุ้ยหมีก็ได้แล้วเขียวแกได้ยัง
อุ้ยหนูได้แล้วอยู่บนรถตู้
สงสาร น้องยังไม่ได้นะคะ รีบเลยนะคะวันสุดท้ายแล้วนะคะ โอ๊ยปรบมือให้ติมหน่อย ได้แล้ว